สวัสดีครับพบกับ Kru Travel EP ที่1นะครับวันนี้จะพาไปร้านกาแฟนะครับ วันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญของเรานะครับ ก็คือคุณครูนะครับจากสุรพินฮะ เพิ่งสึกมาใหม่เลยนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปตับนะครับ ร้านกาแฟนะครับ ชื่อว่าดัมมชาติหรือดัมมชาตินั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราจะพยายามนะครับ รีวิวร้านกาแฟนะครับ ในช่วงของโควิดนี้นะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ ถ้าเรามีเงินนะฮะ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันที่ 27 เมษายนนี้เงินเดือนก็ออกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าไอ้ร้านกาแฟดัมมชาติเนี่ยนะครับ ที่มันอยู่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยครับหน้าตามันจะเป็นไงไปดูกันเลยครับผม ครับตอนนี้นะครับ เราก็เดินทางมาถึงร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปนะฮะ แป๊บหนึ่ง อุ้ย วันนี้เรามีแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งมาด้วยนะฮะก็คือน้องไอซ์ นะครับ เดี๋ยวนะฮะ อุ้ยอ่ะตกใจหมดเลย นะครับอุ้ยไอซ์ใจเย็น นะครับร้านที่อยู่ด้านนู้นนะฮะเห็นปะ นะครับ นู่นเลยครับดำชาตินะฮะ เขาบอกว่าร้านเนี้ย บรรยากาศดีมากนะครับ ตกแต่งแบบสไตล์แบบมืดๆเนาะ ไป นะครับ อยู่ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ทางมันอยู่ตรงเส้นเพชรเกษมนะครับ ห้างเพชรเกษมนะครับทะลุมาจากวงเวียนน้ำพุใช่อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับนี่คือหน้าร้านนะครับ
เข้าได้นะ
ร้านจะเปิด 9 โมงนะครับ ถึง 18 นาฬิกานะครับ แล้วก็รับออกแบบ ด้วยนะครับ ตกแต่งภายในนะครับ แล้วก็สถาปัตย์ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างใน ตอนนี้นะครับเราอยู่ในร้านแล้วนะครับ บรรยากาศก็ดีมากเลยนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับเนี่ยครับบรรยากาศดีมากครับ นี่นะ เราสั่งอเมริกาโน่ไปนะครับจะมาดูว่ารสชาติกาแฟเป็นยังไงนะครับ ก็ร้านนะครับก็มีเค้กด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้กาแฟมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นอเมริกาโน่นะครับ ไม่หวานนะครับนะครับ หน้าตาของร้านครับเต๊ะๆเดี๋ยวนะฮะ เราดูอยู่กับน้องไอซ์ด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชิมกันบนรถนะครับ ว่า อเมริกาโน่เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าวันนี้ร้านไม่ให้นั่งนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่นกันก่อนครับ คุณผู้ชมครับสำหรับนะครับธรรมชาติร้านแรกนะครับอเมริกาโน่ไม่หวานนะครับ
ถือว่าเปิดได้ดีค่ะ
ก็คือ ได้ใช้ได้ครับบรรยากาศร้านนี่โอ้โหน่านั่งทีเดียวครับถ้าไม่ติดโควิดนี่ก็คิดว่าคนน่าจะเยอะนะครับสำหรับรสชาติของกาแฟนะครับมันก็จะเป็น ออกเปรี้ยวนิดหนึ่งครับออกเปรี้ยวนิดหนึ่งแล้วก็ อาจจะยังไม่ได้แบบว่า มีรส หรือว่ากลิ่นที่มันเป็นเอกลักษณ์เท่าไหร่แต่ว่า ถ้าเต็ม10เนี่ยให้7นะฮะให้7รสชาติดีมาก นะครับ ก็พอจะแบบ อะไรนะได้ฟีลลิ่งได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามีโอกาสเราก็จะมานั่งแช่ได้นะครับพอบรรยากาศร้านก็โอ้โห ก็คือคิดว่าน่าจะเป็นคนที่เขาเรียนสถาปัตย์มานะครับ บรรยากาศในร้านก็จะมีเอกลักษณ์นะครับแล้วก็ในร้านก็รับออกแบบ นะครับงานสถาปัตย์ต่างๆด้วยนะครับ สำหรับ แขกรับเชิญของเรารสชาติเป็นยังไงบ้างนะวันนี้
รสชาติก็ดีอยู่นะครับ
ดีอยู่นะครับ
ดี ดีสิดี
จริงๆมันดีอยู่จริงๆแต่ว่า
มันออกอันนี้มันออกเปรี้ยว
มันออกเปรี้ยวๆแต่ว่าคนที่แบบว่า กินกาแฟขมเนี่ยอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันไม่ได้ขมไปเลยเนาะ
ๆไม่ขมมาก
ใช่นะครับมันไม่ได้ขมมากมันติดเปรี้ยวเป็นหลัก นะครับแต่ว่าถามว่าดีไหมเราว่าดีอยู่นะครับดีอยู่ที่แปลว่าดีจริงๆ นะครับก็คือ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ สำหรับ ธรรมชาตินะครับของสุรินทร์นะครับเราให้7คะแนนเองนะครับเดี๋ยวเราไปดู
แล้วตอนนี้เราจะไปไหนต่อ
ร้านต่อไป
ร้านต่อไป
เราจะไปร้านต่อไปซึ่งเราไม่รู้ว่าจะไปร้านไหนนะฮะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ EP ต่อไปกันได้เลยฮะ สำหรับ Kru Travel นะครับ EP ที่1นะครับในวันนี้ขอแนะนำนะครับภาพยนตร์เรื่อง Her นะครับรักดังฟังชัดนะครับฟังชัดด้วยนะครับ เป็นนะครับภาพยนตร์แนวไซไฟโรแมนติกคอมเมดี้นะครับของผู้กำกับนะครับ สไปจอนนะครับแล้วก็นำแสดงนำโดยนะครับพี่คนนี้นะครับลุงหนวดคนนี้นะครับแกชื่อว่าวาคินฟินิกซ์นะครับแล้วก็หนังพูดถึงเรื่องราวในอนาคตนะครับที่จะเข้ามาถึงนะครับก็ พูดถึงชายที่อาศัยอยู่ในเมืองลอสแองเจลิสนะครับก็แกก็ไปเหมือนทำหน้าที่เป็นคนเขียนจดหมายนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสนะครับไปมีความรักหรือว่าไปพูดคุยกับระบบปฏิบัติการนะครับชื่อว่า ซาแมนธานะครับก็ พูดคุยกันนะครับเป็นความรักที่ เขาเรียกว่าไงครับแบบคนละโลกครับรักกันกับระบบปฏิบัติการก็เป็นหนังที่สนุกมากแล้วก็เล่ามุมมองความรักในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับแล้วก็ เขาก็พูดคุยกันกับระบบปฏิบัติการจนเติบโตเป็นความสัมพันธ์นะครับก็ น่าไปดูนะครับ ถ้าใครที่สนใจก็สามารถไปดูได้นะครับ ก็มีแผ่นขายนะครับ ตามพวกร้าน DVD เก่าๆนะครับ แล้วก็อาจจะนะครับรับชมได้ทาง ช่องทางของอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับสำหรับ Kru Travel ก็ฝากภาพยนตร์นะครับที่น่าสนใจไว้เท่านี้ครับ ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Kru Travel นะครับ แล้วก็ครูที่มีวันพักจะพาไปเที่ยวกันอีกครั้งหนึ่งครับ